เอ้ย
วิ
แดกเด
เราทำตัวแบบเหมือนไม่มีเรียน
ชิลไปไหมคนเนี้ย
ชิลมากค่ะทำตัวเหมือนไม่มีเรียน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ boompw นั่นเอง เย่อยู่กัน Lily Rock อีกแล้ว
ใช่เลยวันนี้ที่แบบ Amazing สำหรับลี่และบูมากเว้ยเออพูดตรง
เพราะว่าคือเราเราแบบนัดกันเมื่อคืนเลยว่า เอ้ย ตอนเช้าตื่นไหมแต่ปรากฏว่าตอนแรกนัดกันสี่คนตอนนี้เหลือกันแค่นี้จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปดูกันไปดูกันว่ามันจีนหรือมันไทยหรือมันอะไรนะจ๊ะ
ถ้าอยากรู้เราต้องไปกันเลย
ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ The Driver ของเราเป็นคนพาไปนะจ๊ะ
ใช่
ไปกันเล
ไปหาคำตอบกันทุกคน
ย ระวังรถชนด้วย
อีดอก
แดกเด
เอ้ยอ่ะวันนี้เราอยู่ออนล็อกหยุ่นนะทุกคนเออก็มันก็เป็นร้านที่แบบว่าถ้าใครมาแถวดิโอลด์สยามเว้ยแบบมันก็จะผ่านร้านนี้เว้ย
อืม ใช
ที่นี้แบบร้านเนี้ยคือสำหรับเราอะวัยรุ่นแบบเราอะเฮ้ยมันกินยากมากเพราะมันเปิดหกโมงถึงเออบ่ายสอง
ใช่
ทีนี้อะประเด็นคือวันเนี้ยเราก็เลยต้องมาจัดแล้วตอนเนี้ยคือหกโมงกว่าๆเกือบเจ็ดโมงอยู่เลยเอ่
ใช
อ
ก็คือแบบบางคนที่แบบเอ้ยเรียนเช้าอาจจะเรียนแบบแปดเก้าโมงเนี้ย แล้วแบบอุ้ยอยากกินข้าวเช้าแบบอยากมี
ใช่
moment ที่แบบเป็นแบบ full breakfast เป็นแบบคลาสสิกต้องมาร้านนี้เลย
ต้องมาร้านนี้ใช่
ดูอาหารมันน่ากินมากขนาดนี้มาเราจัดเมนูแรกกันเลยดีกว่าไหม
อ่ะ เมนูแรกเอาเป็นเมนูอันนี้ดีกว่า
ได
อัน้เนี้ยก็เป็นอารมณ์แบบ breakfast ที่แบบว่าเป็นพวกแบบไข่ดาวแฮมเบคอนไส้กรอกอะไรเงี้ยเป็นเมนูแบบทั่วๆไปเลยอ่ะอันนี้คือให้ดู
คือมันสามารถเลือกได้ว่าจะสั่งตามที่เซตให้เขามาเลยหรือว่าอยากได้ customize แบบเพิ่มกุนเชียงเพิ่มเบคอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ มันสามารถแบบเราเลือกเองได้ด้วย
ใช่ อย่างอันเนี้ยคือกินคนเดียวก็ก็ได
กินคนเดี้ยวก็ได้กินสองคนก็ได้
ใครเน้นใครเน้นโปรตีนใช่
ใช่
อ่ะ เราลองชิมอันแรกเลยดีกว่าแม่
อ่ะชิมมันแรกมา
อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกเขาหั่นเป็นแบบชิ้นอย่างงี้น่ารักน่ารัก
ไส้กรอก เออ
อ่ะเดี๋ยวลองกิน
งั้นเดี๋ยวที่ชิมเบคอนละกันอื
อุ้ย
ม
นุ่มมากเลยอ่ะ
feel แบบอาหารเช้าอืม
ใช่ คือบางคนอาจจะ concern มันจะเค็มไหมกูว่าไม่
มันอืมมันมันแบบรสชาติแบบ
อืม ไม่เค็มไปหวานมันอันนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่มด้วยนะ
ใช่ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อร่อยมาก แล้วก็เอ้ยลืมบอกว่าไข่อย่างเงี้ยที่เขาให้มาคือเขาให้มาสองฟองเห็นไหม เออนี่
หนึ่งฟองคืออันเนี้ยคือสั่งแบบปกติที่แบบเขาเป็นชุดนั้นมาแล้วแต่ว่าจริงๆอ่ะเราสามารถแบบว่าเปลี่ยนได้หมดตามที่เราแบบอยากเปลี่ยนในเมนูมันมันจะมีให้เปลี่ยนอยู่เว้ย
ใช่ มันจะเปลี่ยนเป็นไข่ไข่คนก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยเราเป็นไข่ดาวเพราะว่าเราชอบกินไข่ดาวกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
เราลองตัดไหม
อ่ะตัดตัดตัด
ปึ๊บเฮ้ยดูดิ ดู อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉก
ก็ feel แบบต้องมี content แหละ
ใครที่เป็นสายอาหารเช้าต้องแบบมา
ต้องมา
ปกติบูมอะไม่ค่อยกินอาหารเช้านะ แต่ว่าวันเนี้ยตื่นไม่ทัน
เพราะอะไร ตื่นไม่ทันอืม
ก็แต่ว่าวันเนี้ยแบบอ่ะลองดูสักครั้งตื่น ตื่นมาสักครั้งคุ้มบอกเลยว่าแบบดีมาก
แดกเด
ขนมปังชุบไข่ทอดทุกคน
ใช่เป็นอีกหนึ่งเขาบอกว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ของร้านเรา
อืม ใช่
อ่ะ
อ่ะ เรามาลองชิมกัน ไม่พูดมาก เราชิมเลย
อันเนี้ยขอเมานิดนึงตอนที่เขามาตอนที่เขาเอามาเสิร์ฟเมื่อกี้มันได้กลิ่นความเป็นไข่เจียวนิดนึงด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวลองชิมดู
คือเอาจริงๆนะรูปร่างอ่ะ อย่างอย่างที่เมื่อกี้เอาให้ดูใช่ปะก็จะแบบ feel แบบไข่เจียวปะแต่แบบ ก็ French toast ข้างในเป็นแบบ
มันเป็น French toast สไตล์ไทยอ่ะ
อืม สไตล์ไทย
มันมีความแบบมันเหมือนกินไข่เจียวอ่ะ
มันเหมือนกินไข่เจียวแต่ข้างในอ่ะเป็นขนมปัง คือมันไม่ได้ feel ไข่เจียวขนาดนั้น แต่ว่ากลิ่นคล้ายๆ
และตอนแรกก็คิดว่า
texture คล้าย
และขนมปังกับไข่เจียวจะเข้ากันไหมปรากฏว่าอร่อยเข้ากันเนี่ย
ๆ อืม อร่อย เอาเรื่องอยู่อ่ะจริง ๆ วันนี้ตอนนี้ยังรู้สึกเช้าๆ ก็เลยอาจจะแบบ energy ไม่เยอะทุกคน energy ไม่เยอะทุกคน energy ไม่เยอะทุกเรามาลองอันนี้กัน
ได้
คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่า คิดว่าเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าดูในไอจีอ่ะ หลาย ๆ คนก็มากินกันด้วยแบบขนมปังสังขยา
ดูดิ เออ
เออเป็นแต่เป็นขนมปังอบไอ้น้ำไงสังขยา
แล้วบางบางร้านเขาจะมีแค่สังขยามาเฉยๆใช่ปะแต่อันเนี้ยเขาจะมีความนมข้นจืดมาด้วย
อืม เออใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราต้องชิมแล้ว
เพราะว่าแบบเห็นเนี่ย ทุกคนถ้าใครเขาเปิดเข้าไปในไอจีอ่ะจะเห็นมาก จะเห็นบ่อยมากเว้ยว่าแบบเวลาเขาลงรูปอ่ะจะลงกับอีขนมปังอบไอ้น้ำตัวเนี้ยเยอะ
ใช่
เลยแบบอ่ะมามันจะเป็นยังไง มันมันหอมหอม
หอมแล้วมัน
หอมหอม
มันแต่มันไม่ได้มันเกินไปอ่ะแล้วมันก็จะขนมปังก็นุ่มพอดี
ในปากอ่ะ ใช่
อร่อยอร่อย
กลิ่นแบบกลิ่นอยู่ในปากเลยอ่ะ มันเป็นมันเป็น
ใช่
feel นั้น
อืมแล้วก็แล้วพอมันยิ่งมีความเป็นนมข้นอ่ะมันจะมีความแบบมันๆด้วย
ใช่มัน
move on ไม่ได้
move on ไม่ได้อีกแล้ว
อีกแล้วทุกครั้งที่เจออะไร move on ไม่ได้จะหายไปเลย
ก็คือจะไม่ได้พูดเลย
ไม่พูดแล้วอืมแล้วแต่อร่อยแล้วความความจริงอ่ะมันก็มีเมนูอื่นอีกนะอย่างเช่นแบบขนมปังปิ้งหรือว่าใครที่เป็นสายไข่ลวกก็มีเหมือนกัน
อร่อยดี ก็มีเหมือนกัน
แต่ว่า
จริง ๆ มันมีเยอะกว่านี้นั่นแหละอย่างที่บอกแต่ว่าเราสั่งอะไรที่แบบว่า คนที่ส่วนใหญ่เวลามาแบบมาแล้วปุ๊บต้องสั่งอันนี้เลย ก็คือเราอยากจะมารีวิวให้ดูว่า
อ่ะ ใช่
ถ้าสมมติกดเข้าไปใน ไอ จี แบบ Instagram แบบสถานที่ที่เป็นออนล็อกหยุ่นที่ที่สถานที่ออนล็อกหยุ่นอย่างเงี้ย คือมันจะส่วนใหญ่เขาจะลงเมนูอะไร
ใช
แล้วเราจะมากิน่เมนูนั้น เพื่อที่แบบมารีวิวให้ทุกคนดูว่า เออเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไง
ถูกต้องแล้วอันเนี้ยคือตอนที่ดูเมนูอ่ะมันจะมีรูปกดไลค์ก็คือเป็น recommend เมนูก็คือเรา
ใช่
สั่งทุกอย่างตามที่เขา recommend หมดเลยแล้วก็มันก็ยังมีแบบไข่ลวกมีเขาบอกว่ามีแซนด์วิชแฮมด้วย
ใช่ มีแซนใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มีด้วยนะ
ใช่ แล้วก็มีไอ้นี่นะน้ำแข็งใสแต่ว่าคือ
น้ำแข็งใสใช่
เราอะคิดว่าถ้าเราสั่งทุกอย่างเราจะ
เราจะไม่ไหวเพราะว่าปกติก็ไม่ไม่ได้กินเป็นคนกินอาหารเช้าอยู่แล้ว
อ้วกก่อนเออ
แต่ว่ามากินครั้งนี้ก็รู้สึกว่า เออ เปิดเปิดโลกดี
ใช่แล้วคือวันนี้คนอาจจะงงว่าทำไม เราไม่ได้แผ่วนะ
อืม
มันเช้าจริง
มันมันเช้าจริงๆไม่ได้แผ่วแบบ ทำปกติเลยแต่ว่านั่นแหละมันเช้ามาก
ๆแต่แต่ยอมรับว่าคุ้มค่ากับการตื่นเช้ามากๆและคิดว่ายังไงก็มาอีกแน่นอน
ใช่ ใช่
อืมแล้วก็คิดว่าจะสั่งเพิ่มด้วยเพราะว่าอร่อยมาก
อร่อย
พูดถึงเครื่องดื่มไหม
อ่ะพูดถึงเครื่องดื่มเมื่อกี้จริงๆลี่สั่งชามะนาวมานาบูมสั่งอะไรมา
อ่ะลี่สั่งอะไรมา อืม อันนี้เป็นโอเลี้ยงคือเป็นคนปกติเป็นคนกินกาแฟแต่รู้สึกว่าเอ้ยไหนๆวันนี้ก็มาร้านนี้แล้วเราแบบลองแบบสไตล์ไทยบ้างดีกว่า
สไตล์ไทยอืม
อร่อย แล้วมันเข้มข้นมันมันกินแล้วมันมีความแบบย้อนยุคอะโอเคคือเราอาจจะอยู่บนโลกมาแค่ยี่สิบกว่าปีแต่เรารู้สึก
อืม มัน เออย้อนยุคอันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันเป็นชาชามะนาวสไตล์ไทยมันคือแบบชาแบบชาชาไทยๆที่แบบเออใส่มะนาวเข้าไปคือก็คือแบบแต่แต่คือเข้าใจป่ะความรู้สึกมันมันมันรู้ได้เลยว่าเออเป็นชาสไตล์ไทย
มีกลิ่นไอ อ่า ใช่ แดกเด คือร้านเนี้ยอยากให้แบบชวนเพื่อนมากินกันเยอะๆอย่างเราก็ชวนเพื่อนแต่เพื่อนไม่สู้
เพื่อนไม่สู้เพื่อนไม่มาเพราะว่า
เพื่อนบอก
มันเช้าเกินเพื่อนถามว่าเฮ้ยไปกี่โมง
ใช่ นี่แบบอ๋อเรามารับหกโมง
หกโมง
แล้วคือเราพูดหกแล้วหกโมงจริงๆด้วยนะ
พอพอพูดคำว่าหกโมงปุ๊บไม่มีใครไปเลยเนี่ยมีกันอยู่สองคน
ใช่ก็คือเป็น The Survivor เป็นผู้รอดของเราแต่ว่าร้านนี้มันเปิดถึงบ่ายสองครึ่งคือด้วยความที่เรามีเรียนบ่ายอันนี้เอ้ยวันนี้เรียนเที่ยงครึ่งด้วย
เดอะซอยเวอร์ ใช่ ใช่ วันนี้เรียนเที่ยงครึ่งบูมก็แบบเออเรียนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช
เออ บ่ายโมงถึงสองทุ่มก็เลยแบบงั้นมาเช้าดีกว่าไหนๆตื่นเช้าถ้าใจมันสู้อะไรก็ยอมได้และเพื่อของเพื่อของกินอะเราเราพร้อม
่ ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราพร้อมอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะขอตัวไปกินแบบจริงจังไม่ไม่ไหวแล้ว
จริงจังใช่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าอยากกินแต่ว่าอันนี้ก็แบบส่งแบบก็ต้องเกรงใจคนดูนิดนึงเออ
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคนดูบอกว่าเอ๊ะทำไมเธอกินอย่างเดียวเลย
ใช่เธอกินอย่างเดียวเลยทำไมเธอไม่คุยกับฉันเลย
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมา
โอเค ได้ค่ะ
แดกเด นี่แล้วเรากินกันหมดแล้วนะครับก็คือบอกเลยว่าอร่อยมากๆอร่อยไหม
อร่อยมากจ้า
ก็เลยเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีครั้งต่อไปกันแน่นอนที่เราจะมาร้านนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมเลยสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าอยากให้
Subscribe
Lily Walk มาอีกก็ต้องกดไลค์เยอะๆ
ต้องกดไลค์เยอะๆ เพราะแบบถ้าไม่มีไลค์ไม่มีกำลังใจในการมาทำอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเช้าไม่ไหววันนี้ตื่นเช้ามานะทุกคน
ดู ดูสิ ขับรถมาให้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยว episode หน้าติดตามว่าจะไปไหนเอ๊ะและ Lily Walk จะมาหรือเปล่า ต้องติดตาม
ติดตามต้องติดตาม
สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย